สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับซ่อง P.Pett Chuan kin มื้อนี้เนาะเป็ดได้หมักตองเนาะที่จริงหมักต้องอยู่สวนนี่แหละเนาะมื้อนี้เป็ดสิชวนทุกคนมากินหมักต้องเนาะพี่น้องหมักต้องหมักส้มนี่แหละเนาะเออแล้วก็แต่งแจ่วปลาแดกแล้วเนาะใส่หอมแดงใส่กระเทียมเนาะผักเนาะสิกินกับมื้อนี้ก็มีผักอีเลิศเนาะผักนางเลิศพี่น้อง แล้วก็ใบยอดมันสำปะหลังผักขะแยงขาดบ่ได้เนาะผักขะแยง โดยเอาบ่เว้าหลายยายห้างเนาะมาเริ่มกินเลยเนาะกินส้มนำกันเนาะพี่น้อง ฮ้อนๆเนาะ ฮ้อนๆแนวนี้มันต้องกินต้องจัดเนาะ อืม อืม โธ่โธ่โธ่พุ่นน่ะแจ่วปลาแดกนะ คุยใส่รถพี่น้อง อืม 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 ส้มอีหลี อืม โอ้ยแมงวันก็หลาย อืม อืม อ้าว อืม กินยำนี่ไรจะแมงวันพี่น้องอ้าว หวานรับตาจ้ะเนี่ย กินหน่วยใหญ่นี่ซะ หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อย อันนี้หน่วยใหญ่ตัวหมักต้องอันนี้หมักต้องพันอันนี้นะ ตัวน้อยเห็นเป็นหมักต้องบ้านนะพี่น้อง ฮู้ฝุ่น ปาติโท โอ้โท โทโทโทฝุ่น อืม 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 อ้าว คักคัก คักอีหลี มากินน้ำกันมากินน้ำกันพี่น้อง อืม โอ้ อืม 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 ปาติโทพุ่นน่ะ โอ้คักๆๆๆพี่น้อง อืม อ๋อ อืม คักแน่คักแน่ ยามนี้ยามหมักต้องหลายสุดสนุกกินพี่น้อง อืม สวง สวงว่า อืม พุ่นน่ะอืม พุ่นปาติโต คักเอาแท้ว่ะ อืม หลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องที่ว่าเป็ดตำ ก็เลยกินกับแจ่วเอาซะ ปกติก็กินกับแจ่วอยู่เรื่อย บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ โดยฝากขอบมกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามา รับชมเนาะบ่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะก็ขอบมกขอบใจเนาะ เป็ดก็ สิกลับไปเยี่ยมคือกันเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้อง อืม อืม อ่า ส้มแข้วเนาะ มันจะเป็นรสชาติส้มแข้วส้มฟาดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อือหือ ยามแลงเนาะพี่น้องยามแลงอันนี้ คนก็ตัดหญ้าถางหญ้าได้มีเสียงรบกวนแด่เนาะขอโทษขออภัยหลายๆอืม อืม อ่า ต้องเนื้อต้องเนื้อต้องใหญ่ อืม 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 ฮะ อืม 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 แข็งแล้วจัง เออ โอ้ส้มคักส้มแน่พี่น้องเอ้ย สุดๆเลยนะ อืม ตาแจ่วนี่ก็เผ็ด อ๋อ แก้ ง่วงแก้เหงา <laughs> กินล่ะ อืม อ่า ซ้ำมิงสุดท้ายซะ ส้มอีหลี โอ้ โห คุยเอาอันนี้หัวหอมจากบ้านก่อนมักเผ็ดก่อน อืม อ่าส้ม เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสมมาพอควรแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะเป็ดขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะไปแล้วเนาะ โดยฝากอ่า เป็นกำลังใจให้เป็ดเด้อฝากกด ไลค์เนาะกดติดตามปุ่มกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกิ้งให้เป็ดเด้อโดย